มาเชียงใหม่กินยำมาม่า
มื้อแรกวันนี้
ถึงแล้วนะคะ โรงแรมแรกของเราวันนี้ แต่งหน้าแล้วเรียบร้อย ดูหน้า ขับรถมาทั้งวัน
แต่เธอหลับเฉยเลยไม่เข้าใจ คือมาถึงโรงแรมทุกคนเราอะนั่งเฉยๆคือนอนเฉยๆเรานอนไม่หลับ แต่นี่คือหลับแบบหลับตลอด ถึงโรงแรมก็หลับต่อ
ตื่นแล้วนี่ไง ตื่นมาแต่งหน้าไง
วันแรกเหนื่อยมาก
เดินมานะคะจากโรงแรม ขับรถมา จากกรุงเทพแรกจะเดินมาอีก
ตอนแรกอะเดินมาคนไม่เยอะ พอมาถึงเท่านั้นแหละ ว้าว มื้อแรกวันนี้
มาเชียงใหม่กินยำมาม่า
<laughs> ในขณะที่เขากินข้าวซอยคือถูกต้องแล้ว
ไม่ฉันรู้ว่าฉันจะได้กินอีกไง แมป ถ้าแบบมาเขาบอกเขาว่าเอาปกติค่ะ ก็ดีนะ ดีเหรอ มันนั่งลำบาก หรือมันต้องถือชามขึ้นมา ง่ายกว่าไหม อันนี้บางใช่ปะ เขาเห็นแล้วแหละว่ามันแบบ จางๆ
มีอะไรคิดจะซื้อไหมคะ
ยังไม่รู้จะซื้ออะไรค่ะ 109 บาท
ซื้ออะไรอ่ะ
บ้าสร้อยข้อเท้า
เอาจริงเหรอ
น่ารักมากเลยใช่ มันคือสร้อยข้อเท้า
ไหน
เขาเคยมีแม่ซื้อ แม่เอาทองไปชุบให้ แล้วมันก็ หลุดหายไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้
เรียบร้อย
ยังไม่ได้บอกแม่เลย
อ้าว หวังว่าถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่
แม่ไม่ได้ดูหรอก
<laughs> โอเค เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ
ต้องกระจายรายได้ทุกคน อยากได้อยู่พอดีประเด็น
เขากินไปอันมามันอร่อยนะ เขาไม่ชอบหวานมาก
เขาชอบหวาน
อะไรของเขา อ๋อ โชว์เล็บ ไหนอ่ะ
อย่าอุบาทหนังลอก ขอบคุณค่ะ แฮ่น่ารักนะเนี่ย
ไหนฝั่งที่เห็นน้อง
น้องผีเสื้อ น่ารักมาก เพราะว่าพี่อาริชอบผีเสื้อ
เย่
จะไปกับแสงสี
ได้ไหม เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราตื่นแล้วทุกคน เสียงหาย <laughs> อยู่ดีๆเสียงก็เป็นอย่างนี้อะ สุดยอดมาก เสียงน่าเกลียดมากเลยอะเธอ
เป็นนักร้องนะ ลองกินข้าวดูก่อนอาจจะ ไม่รู้
อืม
ข้างหน้าของเราคือตื่นมาก็เห็นน้ำตกลำธารเลย
ไหนพาไปดูหน่อย
ลำธาร โอ้ข้างนอกแล้วมันเย็นมากแล้วมันก็มีเสียงน้ำตลอดเวลา
ตรงข้างล่างเป็นลำธาร
คือแบบ
แบบไหลลงไปเรื่อยๆมันสูงเนาะ
นึกถึงหนังอะเรื่องแบบอังกอร์
เดี๋ยว
คนต้องมาอัง
ปิ้งไก่
ที่ ยิ่งไก่แล้วก็ข้างลำธาร สองชุดเลยว่ะ
ค่ะสั่งไปสองชุดนะคะ
อ้าว
ก็มีข้าวต้มปลานะคะ
ข้าวต้มกุ้งจ๋า
แยมเขาน่าสนใจดีมันเหมือนแบบ
เดี๋ยวมันทำเอง
ทำเองใช่ไหม แยมอร่อยอ่ะ
เหรอ
อืมอร่อยดี
เขากินอันนี้ไม่โม้ นี่ลูกเสือ จะพาไปเที่ยวหลายที่มากเลยค่ะ หมูหมีควาย หัวหน้าหมูรายงานตัว service ดีมากค่ะ จะบอกให้ หัวหน้าหมูหมีควาย อาริสลา ทากาฮัชิ
อะไรคุณหมูอะไรไหน
ปกติเนตรนารีมันจะเป็นแบบดอกไม้
อือฮึ
เขาเคยอยู่หมู่ดอกลำดวน
ดอกลำดวน
เอาดอกอะไรดีอะ หมูดอกส้มสีทับมา
ไปยืนตรงนั้นแป๊บนึงไป
ไหน ตรงไหน
ตรงบันไดตรงนั้น ยืนข้างนั้นเออ หยุด ฝั่งนี้ ใช่
ร่มรื่นมากๆ แต่ว่าเราไม่ได้เดินออกมาเลย เราเดินมาแค่ตอนเข้ามาครั้งเดียว คราวหน้าเรามาเป็นบ้านแบบฮันนีมูน นี่นะคะ มีลำธาร อย่างนี้ ลูกเสือ หัวหน้าหมูดอกกระเจียว รายงานตัวครับ ฮ่ากำลังลงเขา
เข้าตัวเมืองเชียงใหม่
ไป
โอ้ ภูเขา ภูฉัน ภูเธอ ถึงที่ที่โปรดปรานที่สุด Cat Brother บาย อันนี้เป็นรูปของน้องๆ น่ารักมากเลย
นี่ก็น่ารักคนนี้ดูรันรัน
นามิ คนนี้ดูน่ารัก
เขาบอกว่าเป็นตั๋วขึ้นชั้นสองก็คือชั้นที่จะ เขาจะอนุญาตให้เราขึ้นไปได้ ขึ้นไปเล่นกับหมา
อ๋อ
โอ้ยดูมองเลย
ไปพี่ มือใครน่ารักจัง
ตัวนึง
เนี่ยน้องงับ ฉันจะเสียสละน้องสเตลล่าให้เธอใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่าตัวที่มีปลอกคอนะคะ ก็คือจะ
ดุห้ามจับ
ดุ ดุนิดนึงห้ามจับแต่ล่าสุดคือเล่นสเตลล่าลู
จานใส่ขนม ทุกตัวก็มาเต็มเลยค่ะ เห็นไหม
ทางจะมาทางนี้
ที่รักมันต้องเทใส่ ใจบางแล้วพี่ใจบางแล้ว อ้อนเก่งมาก พี่คนนี้ นอนเรียบร้อยจังเลยค่ะ
พี่ไปทุกจานเลย พี่แค่ต้องการแค่นี้จริงๆเหรอ เจอตัวที่รักยัง ชื่อว่าอะไร
เขาเห็นลูกตั้งแต่ข้างล่างแล้วเขาเล็งมาแล้ว
พี่หมูเหรอพี่หมู
กับเปปโป้เปปโป้คือตัวไหนก็ไม่รู้
เหมือนที่ เนี่ย มีคนหลับไปหนึ่งตื่น สวัสดีคนง่วง แปลกเหมือนกันเนาะมาแบบดูสัตว์ตอนกลางคืน
ไม่เคยเลย
แต่ถ้ามาที่นี่ก็ควรที่จะลองมา เงียบมาก
ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วย
ขึ้นมาบนรถแล้ว รอดูสัตว์เร็วมาก กินติม
กินติมบาร์
สนุกแน่นอน
ว้าว
ภูเขาค่ะ ก็มีเขาในทั้งสองเพศเลยด้วยนะคะ เขาค่อนข้างสวยเลยค่ะ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับตัว C ในภาษาอังกฤษได้โค้งขึ้นไปด้านหลัง นี่ตัวเล็กก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวกำลังโตเลยด้านซ้ายมือค่ะ
โอ้ยน่ารักจัง
ลูกของจิงโจ้เกิดออกมาและเกิดตัวเล็กเพียงแค่ 2.5 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะตัวด้านในนี่เล่นกันอยู่ด้วยนะคะด้านขวามือ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
นี่เลยค่ะก็อาวุธของจิงโจ้นี่ก็จะเป็นพวกหมัดมวยนะคะ
หมัด หมัดมวย
ม้าและลานี่แหละค่ะ ก็จะมีสีขาวกับดำสลับกันไปเลยนะคะ แต่ว่าลายของม้าลายจะมีไม่ซ้ำกันเลยสักตัว คล้ายกับลายนิ้วมือของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ
อุ้ยใกล้มาก
บางตัวก็อ้วนนะคะ บางตัวก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็มีค่ะ มาต้อนรับก่อนเลยนะด้านขวามือ มีชื่อว่าน้องจูนนะคะ นี่เลยเป็นเพศเมียเพียงตัวเดียว น้องจูนอายุเพียงแค่7 ขวบเท่านั้น จับได้นะคะ จับได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าสัมผัสกับพวกเขาก็เดี๋ยวไปล้างมือกับแอลกอฮอล์ได้
ยังเหลืออยู่มันมักจะอยู่ไม่ไกลจากเหยื่อมากนักค่ะ บางครั้งจะเอากิ่งไม้ใบไม้มาอำพรางเหยื่ออีกด้วยค่ะ bye bye ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นางอีกสักครั้งค่ะ
วาร์ปมาที่ร้านอีกแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนะคะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ในซาฟารีก็คือแบตกล้องหมด
แง่
ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูช้างเผือก มานั่งกินสุกี้ช้างเผือกกัน แล้วก็ว่าจะกินขนมหวานแถวนี้ แล้วก็มีคนกำลังพกงานมาทำด้วย
เฮ้
พรุ่งนี้วันสุดท้ายของทริปเชียงใหม่แล้ว
แง่ไม่อยากกลับเลย
ใช่ ไม่อยากกลับเลย สุกี้แห้งเธอมาแล้ว
ดูน่ากินมากเลยอะเขาชอบผักแบบนี้มากเลย
มันแบบเขาชอบวุ้นเส้นที่มันสุกมากๆอ่ะ
แล้วมันจะแบบหนึบๆใช่ปะ
ใช่ใช่มันจะหนึบ
นี่มาแล้วเหมือนหมูนุ่มเลย
เย้ ใช่หมูน่ากินมาก
เฮีย
ที่นี่อยู่ตรง ประตูช้างเผือก มีที่จอดรถชั่วโมงละ15 บาทสำหรับรถเก๋งด้วยสบายมาก
ว้าวดูดิเส้นมันหนึบหนึบเห็นปะความแบบดึงๆอ่ะคือแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เขาชอบเส้นแบบนี้มาก เธอชอบ ขอได้
ถ้าจะชิมหมูนะคะกับเส้นนะคะแล้วก็ผักอ๋อสรุปก็คือกินทุกอย่างพร้อมกัน
<laughs>
เลย คือมันหอมกลิ่นไหม้ของกระทะ
จริงเหรอ
อืม
เป่าด้วยนะร้อน
ขอชิมอีกครั้ง
<laughs> ชิมอีกรอบหนึ่งโอเค ผมเลือกตักไข่ อืม มันหอมแบบกลิ่นกระทะ
ใช่ใช่กลิ่นเหมือน feel เหมือนแบบ
มันไม่ได้เหม็นไหม้นะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่ะมันจะแบบหอมกลิ่นของกระทะ
แต่มันไม่ได้เหม็นไหม้นะทุกคน อร่อย
ถ้าใครชอบ ต้องมากิน อร่อยมาก
เย่
ถ้ามาไม่พามากินจะรู้สึกเสียใจ มากถ้ารู้ว่ารสชาติแบบนี้แล้วไม่พามากิน
โอเค คุ้มแล้ว เย่ไปขนม
สวงบัวลอยช้างเผือกก็คือ
อยู่
ตรงเนี้ย คือร้านสุกี้ที่เรากินกันเมื่อกี้แล้วเดิน มาติดเดียวก็เป็นร้านขนมหวานแล้ว
วิถีเด็กอ้วน
ขอบคุณค่ะ ว้าวของเขาคือบัวลอยมะพร้าวฉันชอบมากเลยมะพร้าวอ่อน นี่ของพี่อลิเป็นแปะก๊วย
เม็ดจะเล็กๆหนึบๆจะไม่พองๆเหมือนแบบที่เคยเห็นนะแบบพองๆ
ใหญ่ๆอะเหรอ
เกินไปใช่แต่อันนี้มันจะแบบหนึบๆเห็นไหม
อ่าเข้าใจได้
ลองดูลองดู ชอบแบบนี้
ชอบ
เอาแล้วกินสองถ้วย
ก็คือแบบข้างล่างเขาจะใส่กะทิที่เป็นใบเตย
อ่าฮะ ตัวอ้วนเลยแต่กินได้เรื่อยๆแบบเนี้ยมันไม่เลี่ยน
มันไม่เลี่ยน
น้ำมันไม่ได้ข้นแบบ หนืดอะไรขนาดนั้นอ่ะในลองอธิบาย
ไม่อยากพูดอะไรมาก
เอ๊ ว่ามากันตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
เมื่อเช้าไปไหนมาล่าสุด
โรงพยาบาลเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่จ้า กำลังจะไปดูรถ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
กอล์ฟ นี่รถกอล์ฟ
Stop ก็คือเบรกนะครับตัวใหญ่นะครับ
เบรก
stop เบรก parking รถล้อเวลาจอด
อืมค่ะ
ยำปากยำตัวเล็กค้างไว้กดปลดล็อกก็
กลัว
ไม่เคยนั่งแล้วเธอขับรถ
กด
ใช่
แล้วกด
Oh my god Oh my god
อย่างช้าเลยครับ คืนคืนคืนอ่ะ
มือสั่น เขาขับให้เรา
ห้ามย้อนสอน
เฮ้ย
แหมแค่รถกอล์ฟ ว่าสั้น
เธอขับให้เขานั่งครั้งแรก
อย่างเกรงเลยครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูมินิซูตอนท้าย เธอแตะเบรกแตะเบรกปล่อยรถไหล จำไว้ว่า จำไว้ว่าถ้าปล่อย
ฮิปโปโปเตมัส
นี่คือที่จอดขาวแดงคือห้ามจอดใช่ไหม
อ๋อ
ต้องไปจอดสีขาว
แต่เบรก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 กับเครื่อง ออฟ
ยังไม่ตายใช่ปะ
ที่รัก สุดปัง
เย้คนขับรถของเรา
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นโอ้โห
น้องหลับอยู่คือหลับจริงๆหลับใต้น้ำคือหลับตาหลับตาแบบ ชิวอะเขาชอบคิดว่าน้องเหมือนขาหมูในหม้อพะโล้อะ มันเหมือนนะมันเหมือนขาหมูในหม้อพะโล้ไหมทุกคน
เหมือน
เออเหมือน
ลองหาชื่อโอ้สวัสดีอ้าว ดมก้นกันแล้วอะ
คือถ้าเราตกลงไปอ่ะนางก็คงไม่กินหรอกเพราะว่านางกินพืชกับผลไม้แต่ก็ไม่รับประกัน เพราะว่านางกินพืชกับผลไม้แต่ก็หลังจากที่ขับรถกอล์ฟไปเมื่อกี้นะคะอาลีก็บอกว่าเธอถือกล้องเถอะ
ไม่ได้บอกว่าขับไม่ดีแต่แบบความสบายใจด้วย เขาชอบร่างนี้มากเลยมาดากัสการ์
มาดากัสการ์
ชื่อว่าอะไรนะที่เป็นเพื่อนกับสิงโต
What are you doing?
อากาศหนาว
มุมนี้เลย ก็ชอบม้าลายอ่ะแบบดูน่ารักคือแบบม้าปกติทั่วไปจะแบบตัวสูงๆใช่ไหม
อืม
แต่น้องจะแบบตัวเล็กๆเตี้ยๆแล้วก็
เตี้ยๆเหรอ
ชอบก้นน้อง
อยากตบ
<laughs> น้องกำลังทำอะไรสักอย่าง
หาผมงอกนี้เปล่า
อุ้ยอุ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ย ก่อนหน้านี้คือเขาง่วงมากๆคนเนี้ย คือแบบอยู่ในอควาเรียมคือแบบลอยเดินช้า
ลอย
แต่ตอนเนี้ยตื่นแล้ว คุณรู้ไหมคะเพราะอะไร ซึม
มันปลุก จิตวิญญาณ ดีอ่ะกินแล้วก็นอน
เหมือนใครเลย
ง่วงแล้วอ่ะ